The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ดร.พีนะครับ เป็นประจำทุกวันศุกร์กับรายการ The Practical Life นะครับ ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 นะครับ ก็บ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณมารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะหยิบยกมาพูดคุยกับเรา วันนี้ผมก็จะพาพวกเรามาพูดคุยกันในเรื่องหัวหน้าหลายครั้งก็พูดไม่เข้าหูทำตัวเหมือนไม่เข้าใจปัญหา ส่วนลูกน้องก็พฤติกรรมก็น่าเบื่อหน่าย พูดแล้วพูดอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ทำไมก็ไม่ทำแบบที่เราต้องการนะครับ นี่คือปัญหาของคนที่อยู่ในโลกของการทำงานนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนกลาง เป็นทั้งหัวหน้าแล้วก็มีทั้งหัวหน้าของตัวเอง แล้วก็มีทั้งลูกน้อง หรือจะเรียกว่าแซนด์วิชก็ได้นะ ตอนนี้เราอยู่ในยุคของเรียกว่า multiple generation gap นะครับ ถ้าในโลกการทำงานก็จะหนีไม่พ้น จะมีคนอยู่ 3 กลุ่มนะ ก็จะเป็น Gen X นะครับ แล้วก็ Gen Y แล้วก็ Gen Z เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้กันดีกว่าว่า ความแตกต่างระหว่าง 3 generation เนี่ย ที่มันมีปัญหาที่ทำให้เราไปทำงานแล้วเราก็ต้องรำคาญหรือเบื่อ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่คนอื่นรำคาญแล้วก็เบื่อเช่นกันเนี่ย เราจะรับมือกับการทำงานกับคนหลากหลายเจน ในโลกแห่งการทำงานยุคนี้อย่างไร เอาเรื่องที่ เป็นไม้เบื่อไม้เมาในที่ทำงานเอามาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของ generation เรื่องของ generation เนี่ยมันมีมาตั้งแต่นมนานแล้วแหละ แต่ว่า ความที่มันท้าทายในยุคนี้เนี่ยมันมีความแตกต่าง ตรงที่ว่ามันดันมี อยู่3 generation ในที่ทำงานนะครับ อาจจะมี4ก็ได้ แต่วันนี้ขอเน้นหนักที่3ก่อนนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะมีแค่2เนาะหลักๆ ก็จะเป็น Gen Baby Boomer นะครับ ถ้าเป็นยุคนี้ก็คงรุ่นคุณปู่คุณย่าบางคนนะ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าคนที่อยู่ใน Gen Baby Boomer นี่ก็จะอายุประมาณ 59 ขึ้นไป นะครับ แล้วก็ Gen X เนี่ยแหละ ถือเป็นประชากรที่ยังมีเยอะอยู่มากใน ที่ทำงานนะครับ ก็คืออายุราวๆ 43 ปีถึง 58 ปีนะครับ ส่วน Gen Y เนี่ยก็เป็น ประชากร ทำงานวัยฉกรรจ์นะฮะ 27 ถึง 42 และล่าสุด นะครับ ซึ่ง Gen Z หรือ Gen Z กำลังเข้าสู่ตลาดงานนะฮะ ก็จะ Gen Z เนี่ยก็จะเป็นช่วงอายุที่อยู่ใน ประมาณสัก 11 12 ถึง 16ถึง 26 ปีนะครับ อันนี้เวลาในที่ทำงานเรามี3 เจนกันอย่างเงี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะแน่นอน ทั้ง3 เจนเนี่ย เติบโต ร่ำเรียนนะครับ แล้วก็มีกรอบความคิดที่มันไม่เหมือนกันดีละ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ซึ่ง ทั้ง3 generation เนี่ยที่มาจาก background ที่มันหลากหลาย แนวโน้มพอมาทำงานร่วมกันมันต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้น เยอะแน่นอนนะครับ อันนี้มาทำความเข้าใจดีกว่าว่า ลักษณะนะครับ อุปนิสัยนะ ว่าคนแต่ละเจนเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะ เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้น เวลา สงสัยเอ้ยทำไมเขาเป็นอย่างนั้น หรือว่าทำไมเขาคิดแบบนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็น Gen X นะคนที่เป็น Gen X ซึ่งอายุก็อย่างที่บอก วัยขึ้นไปข้างบนละ พี่ๆลุงๆป้าๆน้าๆอาๆนะครับ 43-58 เนี่ยนะครับ Gen X เขาจะมีนิสัย มีความเป็นทางการนะมีความเป็น formal นะครับ แต่ว่าไม่ตึงมาก เพราะว่า Gen X ก็ผ่าน การเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด ถ้าเป็นประเภท Baby Boomer นี่จะเป็นพวกเจ้าขุนมูลนายนะ ก็จะมีความเป็นทางการสูงมากนะครับ Gen X จะมีความเข้าใจโอนอ่อนผ่อนตามบ้างหยวนหยวนบ้างนะครับ กับกฎระเบียบและข้อบังคับนะฮะ แต่เขาก็ยังยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติบางอย่าง แต่อาจจะไม่โหดร้ายเหมือนกับ Gen Baby Boomer นะ แต่ก็ยังมีความเอาจริงเอาจัง แล้วก็ยังมีความร่วมสมัยอยู่ในตัวนะครับ เป็น generation ที่ถือว่าเป็น generation สุดยอดแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเขามีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงได้ดีนะครับ เพราะผ่านอะไรมาเยอะนะฮะ พี่ๆที่เป็น Gen X นะครับ น้องๆก็ฟังเอาไว้ว่า พี่ๆพวกนี้เขาจะเน้นผลลัพธ์ทำงานแล้วต้องมีผลลัพธ์นะครับ แต่ยังคงให้มีความยืดหยุ่นได้บ้างนะครับ ขอให้ผลลัพธ์ออกมาก็พอแล้วนะครับ แล้ว Gen X เนี่ยเป็น Gen ที่ แสวงหาความก้าวหน้า ต้องการเติบโตนะ แล้วก็เป็น Gen ที่มีความมั่นคงสูง เพราะว่าเน้นเรื่องของความมั่นคง เราจะเห็นได้ว่าถ้าไปดูข้อมูล อื่นๆประกอบเนี่ย Gen X จะมีความมั่งคั่ง สะสม เยอะนะครับนะฮะซึ่งอาจจะไม่ได้หมายว่าต้องร่ำรวย แต่ว่าอยู่ได้สบายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กระเถิบมานะครับ เป็น Gen Y กันบ้างเรามาดูพี่ๆเพื่อนๆ Gen Y กันบ้างนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องก็ได้กันนะครับ ของคน Gen X นะครับ ก็ Gen Y เนี่ยมาในยุคที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย รวดเร็ว เทคโนโลยีมากันเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเป็นคนที่มี อิสระในความคิดนะครับ มีความเป็นทางการลดลงไปเยอะมากเลยนะฮะซึ่งเทียบกับ Gen X ก็จะลดลงไปเยอะ เขาเป็นแบบนี้นะครับ คิดอะไรแล้วก็จะพูด กล้าแสดงความคิดเห็น เห็นไหม เริ่มมีนะ คือไม่เหมือน Gen X นะครับ คิดอะไรไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็น แต่ Gen Y นี้แสดงเลยนะ ไม่ชอบกฎระเบียบนะครับ เป็นคนทันสมัยนะครับ ทันกระแสแล้วก็ work life balance Gen Y นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของการแสวงหาสมดุลของชีวิตนะครับ เรื่องของ work life balance เราจึงได้เห็นในหลาย ๆ ที่ทำงานนะครับว่า น้อง ๆ ที่เป็นคน Gen Y เนี่ยหรือเพื่อน ๆ ที่เป็น Gen Y อาจจะเราด้วยก็ได้นะครับ พอทำงานเต็มที่แล้วเนี่ย ก็จะอยากเลิกงานก็อยากจะกลับบ้านหรือไปทำ อื่น ๆ เรื่องอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับการทำงานนะครับ แล้วก็จะไม่ชอบใครที่มายุ่มย่ามหลังเลิกงานด้วย หลังเวลางานด้วย ถ้าไลน์มาในช่วงที่เขากำลังมีกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรอยู่ งานอดิเรกออกกำลังกายชิลกับเพื่อนอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยพอใจนะครับ พวกเขาจะมองว่าชีวิตไม่ได้มีแค่งานเท่านั้น มันมีด้านอื่นด้วยนะครับ แล้วก็เป็น generation ที่ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เป็น generation ที่เรียกว่า specialist ในด้าน multitasking เพราะว่า ใช้เทคโนโลยีเป็นใช้เทคโนโลยีเก่งทำงานที่มันเป็น multitask ได้ค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าส่งเสริมให้ทำงานเป็น multitasker นะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี multi skill สูงเมื่อเทียบกับคน Gen X นะครับ เพราะว่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่างานทุกวันนี้เนี่ย มันหนีไม่พ้นที่จะต้องเอาเทคโนโลยีมาผสมผสานกับ ทักษะต่างๆนะครับ อันนี้ ตรงนี้แหละ Gen Y เขาจะมีความได้เปรียบ แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ คราวนี้มาดูน้องใหม่บ้างนะครับ รุ่นหลานๆละลูกๆหลานๆนะครับ Gen Z นะฮะ Gen Z นี่ก็อายุอย่างที่บอก 25 26 24 23แถวเนี้ย นะครับ ถ้านี่พูดถึงใน การเข้าสู่โลกการทำงานนะครับเขาบอกว่า Gen Z นะครับก็ มีความคิดของตัวเองเป็นหลัก คือมีความ uniqueness มากนะครับ เชื่อมั่นในสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้นะครับ มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยนะครับ จะแสดงความไม่เห็นด้วยทันที นะครับนะฮะ เป็นเจนที่แหกกฎระเบียบ แบบเดิมๆนะครับ เขาต้องการสิ่งใหม่ ต้องการวิธีการใหม่ เพราะเขาเชื่อว่ามันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เป็นคนทันสมัยนะแน่นอนก็อยู่กับเทคโนโลยี in trend นะครับ แต่ไม่ได้ต้องการตามกระแสนะครับ เพราะว่าเขายังมีความต้องการเป็นตัวตนของตัวเองอยู่นะฮะดังนั้น เจนนี้แหละที่จะเข้ามามีบทบาทในโลกของการทำงานอีกมากมายในอนาคต แต่ตอนนี้ถ้าสัดส่วน ในสังคมทำงานเนี่ย Gen Z เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก ที่เยอะก็คือจะไปอยู่ที่ Y กับ X นะครับ แต่เดี๋ยวนะครับเขาก็จะมา และเจนนี้แหละจะเป็นตัวการพลิกโฉมการเปลี่ยนแปลงในโลกการทำงานเลยทีเดียว ไม่แปลกใจนะ ทั้ง 3 เจนเนี่ยทำงานร่วมกันทำไมถึงมีปัญหา ก็เพราะ มุมมองทัศนคติที่เล่าไปทั้งหมด มันมีความขัดแย้งกัน เรื่องของการแสดงออกก็ต่างกันละ X ไม่กล้าแสดงออก ในใจคิดอะไรอยู่ก็ไม่บอก Y นี่กล้าพูดเลยนะ แต่อาจจะไม่หนักเท่า Gen Z หรือ Gen Z เอาเลยทีเดียว ถ้าไม่เห็นด้วยนี่น้องออกอาการเลย กฎกติกาบางอย่างน้องคิดว่าไม่ make sense น้องจัดเลยเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องมาดู ถ้าจะต้องทำงานกับคน multiple gen อย่างเงี้ยนะครับ เราควรจะต้อง แก้ปัญหาแล้วก็รับมืออย่างไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหาของ generation gap มันก็จะแสดงออกมากลุ่มที่มันเป็นหมวดที่มันสร้างปัญหาเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องของพฤติกรรมกริยามารยาทนะครับ ในการใช้ชีวิตในที่ทำงานเราก็จะเห็นบางทีพี่ๆผู้ใหญ่ไม่ชอบเด็ก เพราะว่าเด็กอาจจะดูไม่มีสัมมาคารวะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็น generation ของเขานะครับ การใช้คำพูดวิธีการในการสื่อสารนี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน พี่ๆผู้ใหญ่บอกต้องมีสัมมาคารวะพูดจาดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเด็กยุคนี้มันก็ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นไง นะครับ แล้วก็เขาอาจจะชอบสื่อสารผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียมากกว่านะครับ เรื่องที่ 3 เรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ น้องๆยุคใหม่นะ อาจจะไม่เหมือนพวกพี่ๆนะ บ้างานหอบงานไปทำที่บ้านแต่น้องๆเน้นเรื่องของ work life balance นะครับ น้องๆมองว่าโลกมันไม่ได้มีแค่การทำงานนี้เป็นต้นนะครับ รูปแบบเรื่องของ การให้ความสำคัญนะครับ ความเชื่อค่านิยมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่มันเอามาทะเลาะกันเป็นประจำนะครับ การเปรียบเทียบยุคสมัยเนี่ยอันนี้ก็อย่าทำเลย เพราะว่าเกิดกันคนละยุค มันคนละบริบท มันไม่มีทางหรอกที่จะให้เขาเหมือนเรา และเราก็ไม่มีทางไปเหมือนเขาได้ มันต้องหาจุดตรงกลางดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของทักษะการใช้เทคโนโลยีอันนี้ค่อนข้างต่างเช่นกันนะครับ ถ้าเราจะรับมือ กับน้องๆ สมมติเราเป็น Gen X กับน้องๆที่เป็นคนต่าง Gen หรือถ้าเราเป็นน้องๆจะรับมือกับพี่ ลุงป้าน้าอาที่เป็นคนต่าง Gen เนี่ย ผมว่ามันต้องเริ่มต้นจาก ยอมรับความแตกต่างก่อนว่าเขาไม่เหมือนเราแล้วก็เราไม่เหมือนเขานะครับ แล้วก็อย่ารีบตัดสินใจอย่าด่วนตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นในสิ่งที่เราเห็นตรงหน้า บางทีพฤติกรรมหรือการแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นเจนไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่แสดงออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจาก ความตั้งใจที่มันจะทำให้แบบดูแย่อย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็ต้องเปิดใจกล้าที่จะคุย แล้วก็กล้าที่จะรับฟังเหตุผลของทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีข้อหรือมีข้อสรุปหรือมีแนวทางที่จะทำให้ ทำงาน ร่วมกันไปได้ เขาถึงแนะนำอย่างนี้ครับ หลาย ๆตำราเนี่ย หลายๆ รีเสิร์ชก็บอกว่าจะทำงานกับคนต่างเจนให้ดีให้ได้ผลนะครับ มันก็ต้อง ยอมรับก่อนความแตกต่าง เปิดใจรับฟังนะครับ แล้วก็นะฮะ อย่าไปบังคับ ให้เขาเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่จงหาทางให้ร่วมงานกันได้ดีกว่านะครับ แล้วก็อย่าพูด ในสิ่งที่เราต้องการโดยเฉพาะถ้าเป็นเจนที่เป็นอาวุโสมากกว่า แต่จงทำให้เห็น ว่ามันทำแล้วดีอย่างไร เด็กๆนะครับ ถ้าเราเป็นพี่ผู้ใหญ่จะทำงานกับเด็กที่มันต่างเจนเนี่ย เขาจะ challenge เราตลอดเวลา ถ้าเราเอาแต่พูดแต่ไม่ทำเขาก็จะไม่เชื่อนะครับ แล้วก็ อยากให้ลองทำนะครับ เพราะถือว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจ ทั้ง3เจนที่พูดมาเนี่ย มันมีจุดที่มัน มองเห็นต่างกัน แต่ถ้าจะให้เห็นชัดตรงกันเนี่ยทั้ง3เจนเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่าทำแล้วมันดียังไง มันเหมือนต้องทำให้แต่ละเจน buy in กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ ต่างเจนต่างมีข้อจำกัด ต่างเจนต่างมีมุมมองที่อาจจะไม่สอดคล้องกันและกันเนี่ย ต้องเอามุมมองเหล่านั้นน่ะถอยออกไปสัก 2-3 step ก่อนนะครับ แล้วมาหาตรงกลางว่าแต่ละเจนจะยอม ลองหรือเริ่มอะไรไปพร้อมๆกันได้ไหม นี่เป็นการช่วยการสนับสนุนให้มันเกิดการเริ่มต้นในการทำงานร่วมกันนะครับ ถอย 3-4 step เนี่ยหมายถึงว่าไม่เอาความเป็น อดีต เช่นเคยทำแบบนี้แล้วทำได้มาก่อน มาเป็นตัวตัดสินน้องๆ ส่วนน้องๆก็เหมือนกัน ไม่เอาความที่พี่เขาแก่กว่า แล้วไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยี หรือว่าไม่เข้าใจยุคสมัยเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง น้องๆต้องช่วยพี่ๆ ถ้าเกิดว่าน้องๆไม่ช่วยพี่ๆ ให้เข้ามาใกล้ ให้เข้ามาเข้าใจ มันก็จะทำงานมีปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนพี่ๆ ถ้าไม่เข้าใจน้องๆ เราเองก็จะกลายเป็นคนแก่หลังเขาต่อไปเรื่อยๆ เช่นกัน เราฝากไว้นะครับ ทะเลาะกันเยอะ มันไม่ได้เป็นผลดีครับ การยอม ก็ไม่ได้หมายความว่าเราแพ้นะครับ การยอมของพวกเราเนี่ยคือยอมเพื่อ ให้มันทำงานร่วมกันได้ ยอมเพื่อให้มันเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามฟังกันนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ติดตามกันได้ครับกับ The Practical Life ทุกวันศุกร์บ่าย 2:30 นโดยประมาณที่นี่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวครับ สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106